เข้ามาภายในบ้านนะครับ แบบบ้านเนี่ยเขาตกแต่งในสไตล์ Modern Loft นะ ซึ่งผมว่าน่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่ Gen Z ครับ แล้วก็ในส่วนนี้เป็นส่วนของ Master Bedroom นะครับ ระยะความกว้างตรงนี้จะยาวเต็มความกว้างหน้าบ้านที่ 5.5 เมตรเลย แล้วก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะมากๆจากด้านหน้านะครับ เราจะเห็นว่าดูโปร่งแล้วก็โล่งมากๆ เพราะว่าความสูงฝ้าเพดานเนี่ย 2.8 เมตรนะครับ เวลาเราวางเตียงตรงนี้นะ สังเกตว่าขอบของแนววงกบเนี่ยจะอยู่ต่ำมากครับ ก็ทำให้ภายในบ้านเนี่ยดูโปร่งครับ พื้นที่ในโซนวงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งใต้นะครับ เป็นโซนที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างสาทรได้สะดวกทีเดียวครับ ผ่านทางสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม แล้วก็สะพานภูมิพลนะ วันนี้เราพาเพื่อนๆทุกคนมาที่ UNIO Town ประชาอุทิศ 76 พรีเมียมทาวน์โฮมจากอนันดา Development ครับ โครงการนี้เขาออกแบบในสไตล์ Modern Loft นะ แล้วก็พัฒนาโครงการภายใต้แบรนด์ DNA 4 ข้อของอนันดา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Best Location Urban Lifestyle Unique Design แล้วก็ Quality of Life เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันครับ ที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ในซอยประชาอุทิศ 76 นะครับ ซอยนี้เป็นซอยที่เชื่อมระหว่างถนนพุทธบูชา กับวงแหวนรอบนอกฝั่งใต้ครับ แล้วก็ตรงนี้นะจะอยู่ใกล้กับแนวทางด่วนวงแหวนครับ ตรงด่านครุในนะ สามารถขึ้นทางด่วนตรงนี้ได้สะดวกครับ นอกจากนั้นด้วย location นี้ยังสามารถเดินทางเชื่อมต่อใจกลางเมืองได้หลายเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะใช้สะพานภูมิพลเชื่อมต่อไปออกทางพระราม 3 สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมเชื่อมต่อไปออกยังฝั่งทางคลองเตยพระราม 4 นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถใช้ทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับขึ้นตรงด่านสุขสวัสดิ์เนี่ยเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างบริเวณสาทรได้ด้วยนะ พื้นที่โซนนี้จึงเป็นโซนที่อยู่ใกล้เมือง แต่ยังสามารถพัฒนาโครงการบ้านได้ในราคาจับต้องง่ายนะครับ คนที่ซื้อหาบ้านในโซนนี้ก็ผ่อนไม่ลำบากในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปครับ นอกจากนั้นทำเลนี้ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้รถไฟฟ้าสายสีม่วงเริ่มก่อสร้างไปแล้วนะ สถานีที่ใกล้โครงการที่สุดก็คือสถานีครุในครับ เป็นสถานีปลายทางด้วย อีกหน่อยนะครับ ก็จากโครงการเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครอยากใช้รถไฟฟ้าก็เดินทางไปในระยะทางไม่ไกลครับ นั่นหมายความว่าใน location นี้มันมีครบนะครับในเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางด่วนถนนสำคัญนะครับ รวมถึงรถไฟฟ้านะ ก็ตอบโจทย์ความเป็น best location ที่เป็นแบรนด์ DNA ของบ้านอนันดาครับ บริเวณนี้เป็นคลับเฮาส์สไตล์โมเดิร์นขนาดใหญ่ของโครงการนะครับ จะอยู่ติดกับบริเวณทางเข้าด้านหน้าเลย พื้นที่ทางเข้าด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะแบ่งนะครับสำหรับเป็นทางเข้าของลูกบ้านที่มี Easy Pass ผ่านเข้าออกได้เลย แล้วก็เป็นส่วนของ Visitor ครับพอเราผ่านเข้ามาถึงเนี่ยก็จะเจอพื้นที่สวนส่วนกลางขนาดใหญ่เกือบ 2 ไร่เลยนะ ตั้งอยู่ตรงนี้บรรยากาศดีมากทีเดียวครับ มีทางเดินเล่นที่ผมพาเดินกันมาเมื่อสักครู่นะ แล้วด้านหลังตรงนี้ก็เป็นคลับเฮาส์สไตล์โมเดิร์นขนาดใหญ่เลยครับ เป็นคลับเฮาส์ที่มีกระจกล้อมรอบนะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะครับ เป็นสระว่ายน้ำขอบน้ำล้นด้วย ตรงนี้เวลาเราว่ายน้ำออกกำลังกายเนี่ยก็จะเห็นวิวโล่งๆนะครับ ตรงนี้ก็สบายตามากทีเดียว แล้วก็มีแนวของต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบนะครับ บรรยากาศดีบรรยากาศร่มรื่น ช่วงเช้าๆเย็นๆเนี่ยเราพาลูกๆนะครับ พาสัตว์เลี้ยงของเรามาเดินเล่นวิ่งเล่นใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยครับ บริเวณนี้นะครับเป็นห้องฟิตเนสซึ่งผมว่าวิวเนี่ยสวยมากๆเลย เพราะว่าเขาให้เป็นกระจก full height นะเต็มบานครับ พื้นที่ตรงนี้เหมือนเป็นกล่องกระจกนะเวลาเราวิ่งออกกำลังกาย หรือเราจะปั่นจักรยานนะครับนั่งออกกำลังกายยกเวทเนี่ยตรงนี้เราสามารถมองเห็นวิวสวนได้แบบเต็มตาแล้วก็สบายตามากๆนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเวลามองลงไปด้านล่างก็จะเห็นแนวของสระว่ายน้ำนะครับบรรยากาศดีเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยทีเดียวครับ พาลงมาเดินเล่นดูบริเวณรอบสระว่ายน้ำนะครับก็จะมีส่วนของ sunbed สำหรับนอนเล่นนะช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีครับเขาจะแยกพื้นที่สำหรับสระผู้ใหญ่ที่ว่ายออกกำลังกายได้ยาวๆเลยนะรวมถึงแยกพื้นที่สระเด็กความลึก 60 เซนไว้เพื่อสำหรับน้องๆนะครับว่ายน้ำเล่นน้ำตรงนี้ก็จะได้ปลอดภัยนะ ตัวโครงการ UNIO Town ประชาอุทิศ 76 เนี่ยเขาพัฒนาบนที่ดินประมาณ 36 ไร่ 3 งานครับเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมทั้งหมด 427 ยูนิต ขนาดพื้นที่ใช้สอย 112-115 ตารางเมตร เดี๋ยวไปชมกันครับ แบบบ้านหลังแรกที่พามาชมกันชื่อว่า The Loft 3 ครับ มีฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 115 ตารางเมตร ขนาดที่ดินแปลงมาตรฐานเริ่มต้น 18 ตารางวา ตรงนี้เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตรนะครับ ดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์บ้านสไตล์โมเดิร์นนะ ใช้เส้นสายแนวตั้งแนวนอนครับ เรียบง่าย แล้วก็โทนสีเนี่ยน่าจะถูกใจวัยรุ่นคน Gen Z มากๆนะครับ ใช้โทนสีเทาสีขาวนะ แล้วก็ตัดด้วยแถบสีน้ำเงินครับ มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูด้านในกัน เข้ามาภายในบ้านนะครับ แบบบ้านเนี่ยเขาตกแต่งในสไตล์ Modern Loft นะ ซึ่งผมว่าน่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่ Gen Z ครับ แล้วก็วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยเก๋มากๆนะครับ เขาใช้เป็นวอลเปเปอร์ลายอิฐนะ แล้วฝั่งนี้เขาก็จะบุด้วยตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ มันก็จะมีความดิบๆ ความแมนๆนิดนึงนะ พอ contrast ระหว่างสีส้มอิฐกับสีที่เป็นตะแกรงเหล็กฉีกสีดำนะครับ มันก็จะเกิด mood and tone ที่น่าสนใจ แล้วเขาก็เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ผ้านะครับ กับเป็นโต๊ะกระจกนะ ก็สร้างความ contrast ของวัสดุ พวกนี้เนี่ยคุณสามารถเอาไปเป็นไอเดียในการออกแบบตกแต่งบ้านของตัวเองได้เลยง่ายๆนะครับ มุมด้านหลังบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะดีไซน์ space เป็นตัว L เข้ามานะ ก็กว้างขวางพอที่จะสามารถทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะทำเป็นพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่อเนกประสงค์นะ หรือว่าใครอยากจะบิ้วตู้หนังสือตู้เก็บของตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับ เข้ามาในส่วนนี้นะครับ บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งเป็นไอเดียให้ดูครับว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากเพิ่มพื้นที่ใช้สอยส่วนครัวหลังบ้านเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไอเดียตกแต่งให้ดูนะ เราสามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ตัว U แบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเป็นทาวน์โฮมแปลงมุมเนี่ยก็สามารถทำเป็นหน้าต่างนะครับ เห็นพื้นที่ส่วนด้านข้างนะรับแสงธรรมชาติเข้ามา แล้วก็วางโต๊ะรับประทานอาหารเพิ่มพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ได้ด้วย เข้ามาภายในพื้นที่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี้เป็นห้อง master bedroom ชั้นบนนะ แล้วก็เราจะเห็นว่าดูโปร่งแล้วก็โล่งมากๆ เพราะว่าความสูงฝ้าเพดานเนี่ย 2.8 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาก็ให้กระจกบานใหญ่เลย เวลาเราวางเตียงตรงนี้นะ สังเกตว่าขอบของแนววงกบเนี่ยจะอยู่ต่ำมากครับ ก็ทำให้ภายในบ้านเนี่ยดูโปร่งครับ เราสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าได้สูงๆแบบนี้เลยนะครับ วางเตียงขนาดใหญ่เนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่สำหรับหัวเตียงอยู่นะส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำเป็นมุมนั่งทำงานในห้องก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำโต๊ะทำงานเป็นตัว L แล้วก็สามารถมองวิวผ่านกระจกออกไปทางด้านหน้าบ้านได้ด้วยสำหรับห้องน้ำชั้นบนเนี่ยก็เป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่นะครับ กว้างขวางแล้วก็แบ่งพื้นที่ใช้สอยส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ก็ติดตั้งมาให้ครบครันครับ สำหรับด้านหลังนะครับจะมีห้องนอน 2 ห้องครับ ซึ่งห้องหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถวางเตียง 5 ฟุตได้เลย แล้วก็เหลือพื้นที่สำหรับลูกๆ ใช้เป็นพื้นที่โต๊ะเขียนหนังสือเป็นตู้เสื้อผ้าได้ด้วยครับ ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งเนี่ยก็สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตได้ ในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ตกแต่งเป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์นะครับ เป็นห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อนอีกห้องหนึ่งของบ้านครับ ดูแบบบ้าน The Loft 3 กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทาวน์โฮมอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ทาวน์โฮมหลังต่อไปที่จะพามาชมกันนะครับ ชื่อแบบว่า The Loft One Plus เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมที่มีฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 112 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินแปลงมาตรฐานเริ่มต้น 17.5 ตารางวาครับ ทาวน์โฮมแบบนี้หน้ากว้าง 5.5 เมตรครับ และเขาก็ออกแบบโดยใช้โทนสีน้ำตาล โทนสีขาวนะครับ ดูเป็นทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์นเช่นเดียวกันครับ ภายในเนี่ยเดี๋ยวตามเข้าไปชมกัน เข้ามาภายในบ้านนะครับ space ภายในเนี่ยก็จัดพื้นที่ใช้สอยได้ลงตัวทีเดียวครับ ตรงนี้เนี่ยด้านหน้าจะเป็นส่วนของ living area นะครับ ถ้าเป็นทาวน์โฮมแปลงมุมเนี่ยก็จะได้หน้าต่างด้านข้างที่รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้ด้วยนะ ในส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ผมอยากให้ดูการเลือกใช้วัสดุครับ พื้นภายนอกเนี่ยจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตแผ่นใหญ่นะครับ สีเบจขนาด 60 x 60 ส่วนภายในเนี่ยจะเป็นสีอมเทา ทีนี้เนี่ยตรงขอบนะครับเขาก็จะเดินเป็นแนวหินแกรนิตสีดำเอาไว้ให้ เพื่ออะไรครับ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้สายตาเราเวลาเดินมองเนี่ยมันเห็นนะครับ เพราะว่าถ้าสีพื้นเนี่ยมันใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะเดินสะดุดได้นะ ตรงนี้เขาก็คิดเอาไว้แล้ว เข้ามาด้านในนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็มีการลด step ลงมานะครับสำหรับอาบน้ำทำพื้นที่เป็นส่วนเปียกเตรียมฝักบัวสายอ่อนเอาไว้ให้นะครับ ในส่วนนี้ที่ผมชอบก็คือมีส่วนของ handrail นะครับเอาไว้จับตรงนี้ สมมุติว่าเวลาเรานั่งโถสุขภัณฑ์ตรงนี้แล้วเวลาลุกขึ้นเนี่ยเราก็สามารถจับแล้วก็พยุงตัวขึ้นได้ ก็เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กไฟเนี่ยเขาก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำกล่องครอบเอาไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยน้ำจะได้ไม่กระเด็นใส่นะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมี space เว้าเข้ามาแบบนี้นะครับ เราอาจจะเลือกปรับฟังก์ชันตกแต่งเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุที่ชั้นล่างก็ได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงเป็นห้องทำงานเป็นฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็ตามแต่ไลฟ์สไตล์แล้วก็ความต้องการของเราเลยนะครับ space ตรงทางขึ้นบันไดเนี่ยเขามีกิมมิกน่ารักน่ารักนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนแท่นเอาไว้นะ คุณอาจจะวางกรอบรูปสวยๆ วางของตกแต่งตรงนี้ก็ได้เลย บริเวณที่เป็นชานพักเนี่ยเขาก็จะมีหน้าต่าง ซึ่งสามารถเป็นช่องแสงรับแสงเข้ามาจากบริเวณโรงรถ ก็จะช่วยทำให้พื้นที่ตรงโถงบันไดเนี่ยสว่างครับ ขึ้นมาบนพื้นที่ชั้น2นะครับตรงบริเวณโถงบันไดเนี่ยก็จะมีมุกยื่นออกไปนะเราอาจจะตั้งเป็นพื้นที่สำหรับหิ้งพระตรงนี้ก็ได้ครับหรือว่าอาจจะวางเป็นตู้เป็นชั้นเก็บของตรงนี้ก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกจุดหนึ่งครับในส่วนทางขวามือของผมนี่ก็เป็นห้องน้ำสำหรับชั้น2นะครับก็จะมีแบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้สำหรับอาบน้ำให้เรียบร้อยติดตั้งสุขภัณฑ์ก็ครบครันนะครับส่วนด้านหลังบ้านเนี่ยจะมีห้องนอน2ห้อง ห้องหนึ่งจะสามารถวางเตียง 5 ฟุตได้เลย ส่วนอีกห้องหนึ่งเนี่ยก็สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตได้ ถ้ามีลูกๆก็สามารถแบ่งพื้นที่ใช้สอยอยู่กันได้เป็นส่วนตัวครับ หรือว่าถ้าสมมติว่าครอบครัวไหนที่อาจจะมีลูกคนเดียวเนี่ยเราก็อาจจะเลือกดัดแปลงฟังก์ชันอีกห้องหนึ่งทำเป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้เป็นห้องทำงานห้องออกกำลังกายในบ้านเนี่ยก็ได้นะ แล้วก็ในส่วนนี้เป็นส่วนของ Master Bedroom นะครับ ระยะความกว้างตรงนี้จะยาวเต็มความกว้างหน้าบ้านที่ 5.5 เมตรเลย แล้วก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะมากๆจากด้านหน้านะครับ ถ้าเราสังเกตนะระดับของวงกบด้านล่างเนี่ยจะสูงไม่ถึงระดับเอวนะครับทำให้ตรงนี้ดูโปร่งแล้วก็โล่งนะ มีทั้งส่วนที่เป็นกระจกบาน fix นะครับกับส่วนที่เป็นบานเลื่อนสำหรับเปิดระบายอากาศ แล้วพอรวมกับความสูงฝ้าเพดานสำหรับห้องนอนที่ 2.8 เมตรเนี่ยก็ทำให้สเปซภายในเนี่ยดูโปร่งแล้วก็น่าอยู่ครับ พื้นที่ในส่วนเตียงนอนเนี่ยเขาจะวางไว้ชิดอีกฝั่งหนึ่งนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นพื้นที่สำหรับทำโต๊ะทำงานนะครับวางโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะแป้งก็ได้ แล้วก็มีส่วนของวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในห้องนอนครับ ก็จะแบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เช่นกัน แล้วก็จะมีหน้าต่างที่เป็นกระจกฝ้านะครับ สามารถเปิดระบายอากาศออกไปทางด้านหน้าบ้านได้ด้วย จากที่เล่ารายละเอียดในเรื่องของทำเลแล้วก็การออกแบบไปแล้ว น่าจะพอเห็นแบรนด์ DNA ของบ้านอนันดาในเรื่องของ Best Location แล้วก็ Unique Design ในสไตล์ Modern Loft กันไปพอสมควรนะครับ นอกจาก 2 เรื่องนี้แล้วเนี่ยบ้านอนันดาก็ยังมีแบรนด์ DNA ที่สำคัญอีก 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ Urban Lifestyle ที่สามารถให้คนที่อยู่อาศัยในโครงการเนี่ยออกไปใช้ชีวิตในพื้นที่รอบๆ แบบคนเมืองรุ่นใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในสเกล Urban หรือสเกล Local นะครับในพื้นที่รอบๆเนี่ยก็เรียกว่าสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกสบายครับ ตรงหน้าปากซอยประชาอุทิศ 76 เนี่ยก็มีตลาดสดเป็นตลาดยิ่งรวยนะครับ และบนเส้นประชาอุทิศเองเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์นะ ร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ตามตึกแถวอาคารพาณิชย์เนี่ยกระจายตัวอยู่เยอะแยะมากมายครับ มี community ใหญ่อย่าง Max Value นะครับ ในนั้นก็มี McDonald's มี Starbucks แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตเพียบพร้อมนะครับ รวมถึงฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันเนี่ยก็จะมีโลตัสประชาอุทิศเป็นโลตัสใหญ่บนแนวเส้นถนนพุทธบูชาครับ นอกจากนั้นเนี่ยโซนนี้ก็ยังมีตลาดใหญ่อย่างตลาดใหม่ทุ่งครุนะครับ เป็นตลาดที่ของกินของใช้เพียบนะครับ สามารถไปหาของกินของอร่อยได้ทุกวันเลยนะ ในรัศมีรอบๆโครงการเนี่ยก็มีสถานศึกษาชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับประถมมัธยมหรือมหาวิทยาลัยอยู่ครบถ้วนนะ อย่างระดับที่เป็นประถมศึกษามัธยมศึกษาเนี่ยก็จะมีโรงเรียนบูรณศึกษา ซึ่งอยู่ใกล้โครงการมากที่สุดครับ แล้วก็มีโรงเรียนชื่อดังอย่างสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีด้วยนะครับ อยู่ตรงแนวถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งใต้ครับ แล้วก็บริเวณแยกนาหลวงนะครับ ตรงนั้นก็จะมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีบางมดนะครับ ถ้าลูกเรียนบางมดเนี่ยเราอยู่บ้านที่นี่นะ ก็ลูกๆสามารถเดินทางได้สะดวกมากๆ ไม่ต้องไปลำบากรถติดบนถนนใหญ่ด้วยครับ นอกจากเรื่องของ location แล้วก็การใช้ชีวิตที่สะดวกสบายสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่ ต้องคำนึงถึงแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของคุณภาพการใช้ชีวิตครับ นอกจากพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ในโครงการแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันหยุดเนี่ยใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มีปอดกลางกรุงใกล้ๆกับโครงการนะครับ เราสามารถเปลี่ยนบรรยากาศโดยใช้แยกพระประแดงนะเดินทางเชื่อมต่อไปทางบางกระเจ้าได้ครับ ไปปั่นจักรยานเล่น ไปวิ่งออกกำลังกายได้นะสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะ น่าจะได้รายละเอียดของโครงการ UNIO Town ประชาอุทิศ 76 กันไปครบถ้วนนะครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮมที่ไม่ต้องกลัวรถติด UNIO Town ทาวน์โฮมใกล้รถไฟฟ้า ลองเข้ามาชมโครงการได้ทุกวันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครอยากให้รายการ The Living by อยู่สบายพาไปชมโครงการบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดที่ไหน ลองพิมพ์คอมเมนต์เสนอแนะไว้ได้ครับ มีโอกาสจะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกัน วันนี้ออมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ